คุณน่ะพี่น้องพูนถนนน่ะ นี่ทางเข้ามานี่เนาะนี่ นนตรงหน้าบ้านพุ่นพี่น้องพูนต้นต้นไม้ต้นนนน่ะ ที่มีไร่ข้าวโพดน่ะหน้าบ้านข่อย นั่นแปลงนั้นแปลงหน้าบ้านแล้วก็แปลงนี้ แล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้ แล้วก็ไปโน่น อันนี้ฝั่งของ ฝั่งของสามีอันนี้ อันนั้นฝั่งค่อย อันนี้ฝั่งแก ไปจนถึงถนนโน้น แกบอกว่าไม่ให้แตะต้องของแกตรงนี้เนาะไม่ให้ตัดต้นไม้ แต่ฉันก็แอบตัดไปเยอะแล้ว เพราะว่า นี่จะเอาห่วงไว้ทำไมล่ะเนาะ ตัดไปให้มันแปลนนี่ต้นเล็กๆนี่เดี๋ยวข่อยจะมาเก็บรายละเอียด มาตัดเหมือนเดิมเนี่ยไม่ตัดยังไงล่ะเนาะ โอ้ แกจะเอาไว้ให้ มันดูร่มรื่นมาสั่น เดินตอนเย็น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นแล้วล่ะ เดินมาตั้งแต่ครึ่งบ้านน่ะนะ แล้วก็เดินอ้อมไปหน้าบ้าน เออเดินเดินอ้อมไปตรงนู้นถนนหน้าบ้าน ไปเดินดูกลับมาดูสวนผลไม้น่ะ มันรกต้นองุ่นนั่น ก็เลยตัดหญ้าไปโอ้โหตัดไปตัดมามองไม่เห็นต้นองุ่นพี่น้องเอ้ยตัดต้นองุ่นตัวเองไหม เออไปทนายบ่ <sighs> งานมันเยอะมันทำไม่ทัน ล้นมือจริงๆนะพี่น้องเอ้ยทำอะไรก็ วิ่งเอาทำพระท่านดอก วิ่งหน้า ไปอยู่ด้านหลังตรงกลางสวนกลางบ้าน แล้วก็ไปหลังบ้าน ไปดูเห็ดดูอะไรตรงโน้น แล้วก็กลับมาตรงนี้อีกกลับมาครึ่ง หนึ่ง แล้วก็หันกลับไปหน้าบ้านรกเป็นโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยแบบนี้ดูสภาพเลยรกมาก มันก็เอาว่าอยู่ที่ละเนาะพี่น้องเนาะ มันเอาไม่ไหวดิ เหนื่อยเหลือเกิน บ่ว่างเด้ แต่ถ้า ทำงานเยอะๆถ้าเครียดไปหน่อยก็จะ นี่แหละ ว่างปั๊บว่างหน่อยนึงก็คือว่าเบรกพักแล้วก็จะ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรนี่แหละพอได้ลงบู๊ยต้นไม้ไหม โกนจึกเบิกเอ้ยมันตายเบิดละตัวนี้ อันตรายทั้งนั้นแหละพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เสียหายหมดแล้วต้นไม้นี่ <coughs> แต่ต้นไม้ใหญ่ด้วย ยืนต้นตายเยอะ และช่วงหน้านี้มันยิ่งไอ้นั่นด้วย มันอะไรล่ะเขาเรียกว่า มันสีไก่ มันสีหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง แต่บ้านฉันน่ะเริ่มหนาวแต่สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละ แล้วทีนี้ก็ นี่ฝั่งของฉันนี่ก็รกมากเลยนี่นี่ฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งขวาของผัว ฝั่งซ้ายของเมีย <laughs> เออ แต่ฝั่งของฉันฉันก็จะตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆ ตัดไป ตัดไป นั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ อืมโอ้ย รกนี่ ต้องมาตัด มันก็ต้องตัดตลอดเลยพี่น้อง ต้นไม้พวกนี้มันรกน่าเกลียดเห็นไหมล่ะ รกมากเลย เก็บเศษไม้เศษไหลที่มันลมมาที่มันหักพี่น้อง ทำไปเนาะ ขาเจ็บมันก็เดินไม่ค่อยสะดวกหรอกพี่น้องเอ้ยพอเจ็บฝ่าเท้า <sighs> หาแต่หมออยู่นี่ละคอยก็เลย พี่นะ นี่ตรงนี้ก็คือต้องกำจัดก่อนหิมะจะมานี่เสาร์อาทิตย์นี่แหละก็จะ ตัด ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็โยนไปในป่าแล้วนะ ย่างเลาะเบิ่งงานเดินดูงานนะพี่น้องต้องทำอะไรมั่งอะไรเงี้ย นี่ตรงนี้ดีหน่อย เดี๋ยวมาเดินดูตรงนี้สิ มาเดินดูตรงนี้สิ ตะไคร้ปลูกไว้ตรงนี้ยังอยู่โอ้ยังอยู่ไหมเอออยู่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  อืม นี่นี่นี่ตะไคร้ รอดตายบ่หม่องนี่เอาเอาพออยู่อยู่เอา เดินมาเรื่อยๆ เดินมาดูสิเนี่ยเออตะไคร้ ไม่รู้จะรอดเปล่า เดี๋ยวก็หิมะแล้วก็ไม่เป็นไรปลูกให้มี หัวเราะมีกำลังใจเฉยๆนะ โอ้ เฮ้ย อันนี้อีหยังกัน จอบเสียม คอย โอ้ยประทานโทษ ยังมาตกใจเปิดบัดนี้ มะเขือเทศ <sighs> ตัวเดียว ไม่ได้ตั้งใจจะปลูกอะไรก็ไม่ได้ปลูกกับเขาหรอกปีนี้มันยุ่ง ก็ย้ายมาอยู่ปีแรกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งจะซื้อ มันก็งานมันก็เยอะนั่นแหละในป่าในอะไรดูสิ รกไปหมดเลย ย้ายสวนผักไปอยู่ตรงโน้น ตรงไหนก็มีไม่มีแดดทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ต้องดูว่า ก็อยู่ไปช่วงนี้ก็มีความสุขดีอยู่เออก็อยู่ไป เมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยมากๆเขาก็ขายพี่น้องอืม แล้วดูสภาพแล้วเราแก่ขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะอืม แก่ไปหนาได้พี่น้องเนาะ สี่สิบกว่าแล้วสี่สามสี่สี่แล้ว ถือว่าแก่แล้วนะ เออมันก็ดูแลไม่ไหวเลยพี่น้องอายุถดถอย ดูไม่ไหวเราก็ต้อง <coughs> ปล่อยไป มาให้มันรับผิดชอบถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้นะมันรกเป็น มันก็สร้างอะไรล่ะทั้ง สัตว์เลื้อยคลานน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืมทั้งอะไรต่ออะไร ทั้งยุงทั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ นับภาษาอะไรฉันก็ตัวคนเดียวเนาะ พ่อใหญ่แกก็ทำงานไงก็ไม่นับแกหรอก <laughs> แกก็ทำแต่งานแกแกไม่มีเวลามาดูกับเรา จ้าเอมาดูกบก่อน จ้าเอกบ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 ไหนเห็นไหม ร้อนเหรอหรือไงบ้านเราไม่เคยร้อนนะ บ้านเรามีแต่หนาว ไม่มีหน้าร้อนกับเขา อ่านั่นไงเจ้ากบโอ้ยสองตัวเลยทีนี้มาแล้วไปไหนมาจ้าตัวหนึ่งน่ะเออ